เห็ดหลินจือมีสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจำนวนมาก หนึ่งในสารสำคัญคือโพลีแซคคารายด์ซึ่งช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกาย ในเห็ดหลินจือแต่ละชนิดจะมีปริมาณสารโพลีแซคคารายด์ในปริมาณที่แตกต่างกัน แต่จากงานวิจัยต่างๆพบว่าเห็ดหลินจือสายพันธุ์ที่มีสารโพลีแซคคารายด์มากที่สุดในบรรดาเห็ดหลินจือทั้งหมดคือ เห็ดหลินจือแดง และยังเป็นสายพันธุ์ที่มีสรรพคุณทางยาดีที่สุดอีกด้วยสรรพคุณของเห็ดหลินจือแดงนั้นมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ปรับสมดุลไม่เพลียง่าย นอนหลับลึกไม่ตื่นกลางดึก ช่วยป้องกันไขมันอุดตันหลอดเลือด สาเหตุของโรคหัวใจ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลสำหรับผู้ที่มีคอเลสเตอรอลสูง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ดีต่อผู้ป่วยโรคเบาหวาน ช่วยปรับความดันโลหิตให้อยู่ในภาวะสมดุล ไม่สูงหรือต่ำเกินไป ช่วยกำจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยบำรุงตับไตให้แข็งแรง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความชรา บำรุงร่างกาย ลดความอ่อนเพลีย ทำให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่าแข็งแรงขึ้น เหมาะสำหรับดูแลตัวเองและเป็นของฝากให้คนที่คุณรัก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและรับสิทธิพิเศษโทร หนึ่งห้าห้าเจ็ด